สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ ช่องอาร์ตนิเคอิเองครับ ส่งท้ายแน่ครับ จีนพรุ่งนี้คงไม่เปิด แน่ปีใหม่ครับ จีนเมื่อเช้าครับ จีนเมื่อเช้านี้หลงไปไหนก็ไม่ทราบนะครับหลง มากจีนเมื่อ เช้านี้เต็มศูนย์ก็ไม่มี9ก็หาย ต้อง6ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นเพียงแนวทางนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ถ้ามันยังไม่เดินก็ ดูอย่างเดียวก็ได้ครับถ้ามันยังไม่เดินเนาะแต่ผมก็รันตามสูตรของผมนะครับ โอเคครับ เมื่อเช้ามันเปิด เรียงเบิ้ลโอกาสที่เบิ้ลมันน่าเป็นไปได้นะครับแต่ก่อนอื่นอะไรติดไว้ก่อนนะครับสองหางครับ11กับ43ครับนี่ติดไว้นะครับ บ่ายผมชอบดูจากสถิติแล้ว วันที่ผ่านมาเนี่ย หน่วยบน กับ บน ของตัวเปิดเช้าไอตัวปิดเช้ามาทุกวัน ครับไอ้อย่างเดียวครับตรงนั้นมาหมด3รอบมา นี่ขอจับครับ36ครับ ชอบ6ครับ คลิปไหนตะกุกตะกักก็ยังแก้ไม่หายครับเป็นเพราะโทรศัพท์ครับต้องทนฟังไปก่อนนะครับ <laughs> เจาะแป๊บนึงนะครับ เจาะ16ครับ26ครับ36 56ครับ76นะครับหลักร้อยใส่3นะครับ ความน่าจำเป็นพูดถึงผมว่า ถ้าไม่พิกัดเดิม3663ก็จะเป็นตัวเปิดเช้าเลย628 8ท้าย8ท้าย1ครับประมาณนั้นคงไม่หนีรอดไปกว่านี้แน่แต่ในเมื่อมันเช้าเหมือนมันเบิ้ลด้วยเรียงด้วย ก็ต้องลองพิจารณาดูนะพูดถึงถามตรงๆมันไม่เดินอ่ะมันยังไม่เดินอ่ะในเมื่อมันยังไม่ปกติน่าจะเหลือสักตัวนึงวันนี้หาย2ตัวเลย จีนหาย2ตัวเลยนะครับก็ลุ้นบ่ายแล้วกันนะครับก็โอกาสผมถามว่า จากสถิติถ้าจีนเคยเบิ้ลเช้าอ่ะมันจะเบิ้ลบ่ายอีกรอบนึง <laughs> ต้องลองพิจารณาดูครับถ้าโอกาสเบิ้ลมันก็จะเป็น33หรือไม่ก็66มาเหมือนเดิมหรือไม่ก็88กับ11ซึ่ง11ผมให้กันไปแล้ว เนาะโอกาสที่จะเบิ้ลเป็นไปได้นะครับโอเคครับ ขอให้รวยๆส่งท้ายนะครับสำหรับจีน คงเจอทีก็น่าจะเป็นวันจันทร์นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวต่อไปก็คงจะมาเจอกันคลิปพังทั้งนี้ทั้งนั้นทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะครับเล่นอย่าง ระมัดระวังครับหรือถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องเล่นนะครับอย่าคิดว่าปุ๊บวันนี้ไม่มีหุ้นให้เล่นเลยมาลองเล่นจีนได้จากคนที่ไม่เคยเล่นก็ไม่เป็นไรครับลองดูก็ได้เนาะแต่สำหรับคนที่เคยเล่นก็ลองดู ลองพิจารณาดูก็ได้นะครับผมว่าโอกาสที่ 33 66 88 11ถ้ามันเบิ้ลน่ะก็โอกาสความน่าจะเป็นน่าจะเป็นไปได้ แต่ผมจับจากตัวเปิดเช้าไอตัวปิดเช้าไอตัวปิดเช้า หน่วยบนกับ10บนมันไหลปิดมา 2-3 วันแล้ววันนี้คงขอให้มาครับขอให้รวยจีนบ่ายครับจากช่องอาร์ตนิเคอิครับ